บอกเลยโคตรเท่ดูดิ เห็นแล้วตื่นเต้นโอ้โหใจเต้นมากเลยใจเต้นแรงมากเลยตอนเนี้ย มันอยู่ญี่ปุ่นนะเอาจริง โย่สวัสดีครับผม Fluke นะครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สัก ช่างเถอะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาเช้านะครับก็ตอนนี้นัดน้องชายไว้นะครับวันนี้จะไปเที่ยวอยุธยานะครับ ที่ผมจะไปวันนี้ก็มี3ที่3ที่ก็จะเป็น1คือเซ็นทรัลครับ ที่ที่2คือวัดจำชื่อวัดไม่ได้นะแต่เป็นวัดที่เก่านะ ชื่อวัดอะไรนะจำไม่ได้เก่านะ แต่ที่ที่3ที่จะไปก็นี่ไอ หมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวขอเวลาไปเตรียมตัวนะครับ โย่แล้วตอนนี้ก็เตรียมตัวเรียบร้อยนะครับพร้อมเที่ยวเราไปเจอกันที่อยุธยาไปเลย โย่แล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับเซ็นทรัล ไป ลุย มากับน้องชายนะครับวันนี้พาน้องชายไปซื้อของเล่นนะครับ
สวัสดีครับ
ไป ก็ว่าอยู่ นึกว่าเสียงสิริจากในห้องน้ำที่ได้เป็นเสียงจากโทรศัพท์ไม่ได้ปิด GPS
ใช่
งงเลย
ว่าอยู่จะเปลืองงบเพื่อทำเสียงนี้ทำไม
อ๋อ
มันมีแต่เสื้อผ้า ไป
ภารกิจแรกของเราตอนนี้ก็คือไปหาร้านของเล่นนะครับ
ครับ
ซื้อกันดั้ม อยากได้มานานแล้วกันดั้ม ไป โยหมียักษ์ <laughs> ช่วงปีใหม่ ไปชั้น2ก่อนเนาะ
ใช่
ใหญ่นะ
ที่ลงมาขับ หารถไป
ตอนนี้ก็ ขึ้นมาชั้น2แล้วนะ หายากเลย
เนาะ ไม่ค่อยมีเลย
ค่อยมีชั้น2
อาเห็นรถไฟ
จะมีหรือเปล่าหรือไม่จะอยู่ชั้น3
โอ้ยไกล
ฮะ
เหลือ
ของเล่นก็ไม่ค่อยจะมี มาครั้งแรกนะเนี่ย
เหรอจะทันเหรอ
เซ็นทรัลมาครั้งแรก เฮ้ยชั้น2มีที่จอดรถด้วยโคตรเท่เฮ้ย
เราต้องออกนะ เดินไปเรื่อย
เย้ย
เรามาว่าเจนภัยอยู่แล้ว
จนภัยผจญภัยที่เซ็นทรัลเหรอ ตอนนี้เราต้องหาร้านของเล่นให้เจอก่อนเนี่ย
ใช่
ใหญ่มากเลยตอนนี้
ตามมาเลยว่าไม่เห็นเท่าไหร่ของเยอะ
เนาะ
ปุ๊บ เยอะ
เนี่ยของเล่น
อยุธยา
เฮ้ย
ปัสสาวะ
เฮ้ยอยากได้เนี่ย
ใจสวยอ่ะ
นี่เป็นฮาโลวีน ฮาโลวีน ฮาโลวีน
เลเตอร์
โคตรเท่
สวยอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ก็โดนจับ เป้าหมายของเราคือกันดั้มตอนนี้
ใช่
เราจะเจอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ตอนนี้เราหาร้านของเล่นนะแต่ตอนนี้ไม่เจอนี่อันนี้ก็เป็นร้านมังงะ
โอเคนะ นี่ล็อกเกอร์
เฮ้ย เป็นรูปสวิตช์
คนดู
ได้เฮ้ย มันเกมนี่นี่วะ ไอ อะไรนะ ปิกาจูอ่ะ
กระจูโปเกมอน
เออปิกาจูอ่ะไม่ใช่โดเรมอนบ้าเปล่า
โปเกมอน
เออโปเกมอนเนี่ยได้ยินว่าโดเรมอนเนี่ยตกใจเลยจอของโคตรสวย รุ่นเก่าเลยนะ
เจอหรือเปล่า
จะเจอหรือเปล่า กล่องตกจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะ นี่โซนนี้สวยอ่ะ ดูดิต้นคริสต์มาสโคตรใหญ่อ่ะดู โคตรใหญ่อ่ะ ต้นคริสต์มาสโคตรใหญ่ ใกล้จะปีใหม่แล้ว อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้าโซนเสื้อผ้านี่ของเล่นเฮ้ยเลโก้ เฮ้ยเจอแล้วโซนของเล่นมันจะมีเลโก้ อยากได้เหมือนกันนะเลโก้
มันไม่เจอกันดั้ม
นี่ก็จะมีเลโก้ โอ้อยากได้อะ
เฮ้ย กล่องเท่าไหร่นะ โอ้โหแพงยัง
มันจะมีติดราคาอยู่ นะ
แต่เนี่ยแต่หลักหมื่นอยู่
หลักหมื่นแล้วต่อทั้งวันทั้งคืนเราบอกเลย แต่ มันจะมีต่อเล่นอยู่แต่เป้าหมายของเราตอนนี้คือกันดั้มมันก็มี Star Wars เจอหรือเปล่าวะ เฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์ เออ
หาอะไรกินก่อนไหม
หาอะไรกินก่อนก็ได้ หิวหิวตอนนี้หิวเริ่มหิวแล้ว
หาอะไรกินครับตอนนี้
ใหญ่มาก
ซื้ออะไรฝากพ่อแม่
ผิดทางเฮ้ย ชนเด็กอะ
ไม่กินสิ
ชน สรุปหาไม่เจอว่ะ เออ ล้มเหลว หายากไงกันดั้มเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจ เอานาฬิกาไหม
นาฬิกาเรือน
ไม่รู้อ่ะก็ต้องดูราคาก่อน น่าจะมีบอกอยู่
เรือน 500ไม่เอา
จะแพง น่าจะแพงอยู่ น่าจะมีราคาบอกประมาณไม่7,000น่ะ เออ ซื้อไม่ไหวหรอก
กาบ้า
มันเป็นแบรนด์เนาะมันก็แพงเป็นเรื่องปกติ เนี่ย สวยมากเลยเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ ได้เลยอะ มาใกล้ดิมาใกล้
ถ่ายไว้แล้ว
สรุปก็ไม่มีนะครับกันดั้มก็ผิดหวังก็ หาใหม่
ใช่
<laughs> ก็ตามนั้นแหละ โยตอนนี้เราก็ถึงแล้วครับหมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ โอ้บรรยากาศโคตรได้บอกเลย ตอนนี้เราก็ได้บัตรมาแล้วนะครับบัตร ไป โอ้โห นี่ อยู่ได้มากเลยนะ ก่อนอื่นเราจะมาเช่าชุดกิโมโนใส่กันนะ ราคาแค่100 บาทไม่แพงมากนะ
200เนี่ย
100 เดียวผู้ใหญ่เด็ก 50ผู้ใหญ่100
อ๋อ
บาท เขาไปเปลี่ยนเลยไปดิไป โยในที่สุดเราก็แต่งชุดเป็นญี่ปุ่นแล้วนะ
ตอนนี้กลายเป็นเด็กญี่ปุ่นแล้วครับตอนนี้
เด็กญี่ปุ่น ไอ้ โคตรได้อะ feel ได้ญี่ปุ่นมากเลย โอ้โห ดูดิ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นของแท้ โอ้โหโคตรเท่ บอกเลย ชุดนี้เช่าในราคาแค่100 บาทเองนะ เยี่ยมมาก ดูดิ feel โคตรได้ญี่ปุ่นอะ ไอ้พรหมลิขิตก็มี ฮะ ไม่รู้อ่ะ ร้อนเกินไป feel โคตรได้ดูดิ เอ๊ะ บรรยากาศ นับถือคนญี่ปุ่นมากที่ใส่ชุดนี้อ่ะโอ้ยังไงอ่ะ โคตรเท่โอ้ เดินวนเหรอ ขึ้นไปนี่หรือว่าเดินวนเดินวนก่อนเนาะ ไอพี่อยากไปถ่ายตรงนั้นอ่ะไอ้ไหมไอ้ประตูไอ้นั่นอ่ะ ประตูที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ ประตูไอ้เนี่ยไอ้ประตูที่ว่ามันจะไปอีกโลกนึงอีกมิตินึงอ่ะของญี่ปุ่นอ่ะเขา
เอาดิ
เป็นไม้เห็นไหมสีแดงๆอ่ะเออเขาจำไม่ชื่อไม่ได้เขาเรียกว่าชื่ออะไร
ตรงไหน เดี๋ยวเข้านี่ไง
เขานี่เหรอ
เข้าได้
น่าจะได้นะ นี่เหรอ เออได้ไหมประตูที่พี่บอกอ่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออแต่มันจะมีเป็นแถวอยู่ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวค่อยไปถ่าย
เฮ้ยเป็นไง
เข้ามาดูนี่ก่อน บันไดแดง
ไม่อยากได้ฟุกเรา
อ่ะ
อ๋อ
นี่ โคตรจ้าบอ่ะ
ฟิล
เฮ้ย
ภาพยนตร์ประมาณ6 นาที ภาพยนตร์
เฮ้ย สวยมากเลยดูดิ ยังไง
คิดไม่ได้
คือตอนนี้เขาไม่ให้ถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปข้างนอกครับ โอ้โหดูดิ
ชุดตกเลย
อะไรให้มีดาบซามูไร ดูดิ ดูดิ ซามูไร
ไปได้
ดูดิไม่ญี่ปุ่นซามูไร
น้องไข่
เฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ย โคตรเท่
ได้ไหม
ดูดิที่นี่โคตรเท่อะ อันนี้อะไรคัมภีร์เหรอ เฮ้ยอันนี้ก็มี ชุดซามูไรว่ะ นี่ ชุดซามูไร
ได้ไหม
อันนี้ก็ขนสัตว์ ดูดิ เฮ้ย
เอากลับบ้าน
เขี้ยวอะไรไม่รู้อ่ะ นี่หนังสัตว์มีหนังสัตว์แล้วก็ไอ้
ไหน
ไห
อันนี้ที่ว่า
หม้อยุคเก่าอ่ะเออ
ไอ้ปลาไหลอะ
ปลาไหลไอ้บ้าอะไร <laughs> ไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูร
ไอ้นี่ไง
มันก็ใช่แหละเออ เนี่ยดูดิ เฮ้ย สวยเวอร์ เฮ้ยอันนี้ก็จะเป็นไอ้เหล้าอ่ะเห็นไหม ที่โซโลกินอ่ะ
ใช่
ประมาณนั้นแหละแต่มันไม่ใช่น้ำเต้านะมันเป็น คล้ายๆของจีนอ่ะเห็นไหม เฮ้ย พัดญี่ปุ่น ใช่ที่ดูสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นดาบซามูไร
นี่วาโลจิโมจินะ
ดาบโซโล สวยมากเลยดู สวยมาก นี่ก็มีดาบซามูไร อันนี้ก็เป็นชุดเกราะนะนักรบ โคตรเท่บอกเลยโคตรเท่ดูดิ เห็นแล้วตื่นเต้นโอ้โหใจเต้นมากเลยใจเต้นแรงมากเลยตอนเนี้ย เหมือนอยู่ญี่ปุ่นน่ะเอาจริง เอา ดูดิ วัด อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะแผนที่อะไรไม่รู้นะแต่ก็ที่รู้ก็แผนที่นั่นแหละ ไปเจอข้างนอก โอ้โหบรรยากาศสวยมากเลยนะทุกคนดูดิ บ้านญี่ปุ่น
สวยสุดไปเลย
สวยมากเลยตอนนี้ โอ้โห
ผมไม่ยอมให้แม่
ตรงนี้เขาก็จะเขียนป้าย ดูดิ สวยมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเขียนป้ายนะ ครับ โซนเขียนป้าย
ได้รูปด้วย
ดูดิ เขียนเยอะๆเลย แต่ทำไมมันถึงไม่มีให้เราเขียนวะเนาะ
ทำหมูทำมือ
หรือว่าเราต้องไปซื้อที่ข้างหน้า นี่ก็ไม่รู้เหมือนอะไรเหมือนกันตอนนี้ รดน้ำต้นไม้ เฮ้ย น้ำอะไรน้ำศักดิ์สิทธิ์ ใช่ไหม กินได้ไหมเนี่ยกินไม่ได้หรอกมั้ง
คุณไง
อันนี้ล้างมือวันนี้ก็ไม่รดน้ำต้นไม้
เฮ้ย ล้างมือล้างมือ แดดร้อนหรอ
ครบชั่วโมงยังวันนี้เรามา
ฮะ
ครบชั่วโมงยัง
น่าจะเป็นชั่วโมงแล้วเหรอมั้งตอนเนี้ย ไปเถอะรีบเอาชุดไปคืนเถอะ
แต่
เราก็เดินจนทั่วแล้วตอนเนี้ย
ไม่มีอะไรละ ตัดเลย
ไปพักลมอ๋อ ตอนนี้เราก็เดินญี่ปุ่นจนทั่วแล้วนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบชั่วโมงแล้วเราต้องเอาชุดไปคืนแล้วทีนี้เราก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ที่ อยุธยาวัดโอเคไป โย่ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับ วัดมหาธาตุนะครับ นี่
มหาชัยราม
มหาใจรามนั่นแหละก็เหมือนกันนั่นแหละก็ นั่นแหละก็ ชาวต่างชาติก็ถือว่าเยอะนะ เยอะเยอะอยู่นะ แต่ขั้นแรกก่อนเราจะเข้าก็ต้องซื้อตั๋วก่อนนะ ไป ซื้อตั๋วก่อน อันนี้50 บาท อ๋อ10 บาท ราคา10 บาท
โอเค thank you เก็บตังค์นะ
อันนี้ใบนี้เก็บไว้ ไป
Voy a comprar boletos.
นี่
ที่คนรู้นะว่ามาสองคน
ก็คนเยอะนะคนเยอะ
พี่เดี๋ยวตามมาฟ้าไม่ทันเร็ว
คนเยอะนะถือว่าคนเยอะนะชาวต่างชาติก็เยอะนะ
ก็จะเป็นชาวจีนแล้วก็ฝรั่ง
ใช่โหแดดแรงมากเลยตอนนี้
ใช่
โหใหญ่อยู่เลยเนี่ย ดูดิ บรรยากาศดีมากเลย สวย ดูดิ ดีมากเลย
ใช่
บรรยากาศดีมากตอนเนี้ยส่วนมากนะจะมีแต่ฝรั่ง กับชาวจีนนะสอ
ใช่ สองประเทศละ
งชาติสองชาติที่เห็นนะ ก็เยอะอยู่นะ
ชิงชางชาล่า
ซีชาชังดา
แล้วก็
ใหญ่อยู่นะ
ไว้อยู่ที่มีเป๊ด้วยนะ
เฮ้ย ถ่ายรูปตรงไหนดีอะ แดดก็ถือว่าโอเคนะแดด นี่คือบรรยากาศรอบๆนะดู ใหญ่อยู่เลยเนี่ย โอ้ เขาเรียกว่าตามรอยละครเรื่องอะไรนะไอ้ บุพเพ
บุพเพสันนิวาส
บุพเพสันนิวาส
ที่เขาสร้างอะไรใหม่
เหรอ ที่จริงเขาจะมีเช่าชุดให้ใส่ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้มีเหรอ
มีแต่ไม่ใส่ไง ไม่ใส่ ข้างบนเขาขึ้นไปได้ใช่ไหม
ได้เป็นคนเลย
นี่ข้างบนก็จะประมาณนี้ โอ้สวยว่ะ นี่
นี่บุ๊กนางฟ้า
ไอ้นางฟ้าเลย นี่ก็จะมีคนใส่ชุดไทยอยู่
เราไปใส่อะ
ไม่ยังไม่ใส่อ่ะ
10 บาทเลย
10 บาทเที่ยวให้คุ้ม
น่าสนเหมือนกัน
อยากรู้ไหม พี่เป็นคนมาเรียง
เหรอ
อ่า
เฮ้ย
จริง
จริงปะเนี่ยไอช่วงนี้พี่หายไปเหรอ
จริง ใช่ไม่คือพี่ย้อนเวลาไง <laughs> ย้อนเวลาไปเมื่อ3
อ๋อ
ล้านปีก่อน
3 ล้านปีเลยเหรอ
อ่า
พี่วัดได้เกิดเป็น3 ล้านปีแล้วเนี่ย
มาเรียงไว้ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
ที่จริงต้องมีชื่อพี่เนี่ยเป็นคนเรียง
เหรอ
แต่พี่บอก ไม่ต้องเออ
ไม่อยากเปิดเผยตัวตน
ใช่ก็เลยแบบกุมความลับไว้เนี่ย ไม่รู้คนแรกเลยเนี่ย
เหรอ
เอาจริง
เฮ้ย
นี่
แล้วบอกรัฐบาลโลกได้100 ล้านเบรีเนี่ย
ใช่ สร้างทั้งหมดเลย
เหรอ
เนี่ย สร้าง จ้างมนุษย์ต่างดาวสร้าง
เฮ้ย
เออ
ก็ถือว่าเอามนุษย์เรียงหินตรงนี้ไม่ได้นะแต่ก่อน
ฮะ ไม่ได้แต่ก่อนไม่มีเครื่องมือไงตอน
ใช่
คือมันต้องมีรถเครนไงหนักขนาดนี้คนจะยกได้ไงบ้าเปล่า
ใช่
แล้วก็พี่ ติดต่อมนุษย์ต่างดาวเงี้ยเออ
ใช่
สร้างให้หน่อยเงี้ย
แป๊บเดียว
เออ ก็เลยแบบ นั่นแหละตามที่เห็นนี่แหละครับนั่นแหละ <laughs> โมไปวะ
หนังปลาเยอะปุ๊บ
เอาไป เอาจริงนะเขามีร่มกันไอเราเดินตากแดด
เพื่ออะไรกันมัน
เออ เพื่ออาบผิวไงอาบผิวเออ
อะไรเพราะฝรั่งชอบคนผิวดำ
เออ ใช่คือ เราคนไทยเราก็ต้องอยู่กับแดดไง
ธรรมชาติแล้ว
ร่มไม่ได้ช่วยอะไรหรอกเออกลางไปก็เท่านั้น
แดดฆ่าแล้วไม่ตาย
ใช่ ต้องเดินอ้อมแล้วตอนเนี้ย อ้อมก็
มันเดินรีบเดินไปไหนก็ค่อยเดินก็ได้
ร้อนอ่ะเออ
จำเอาเหมือนรีบ คือไม่ได้เชยชมธรรมชาติเลยนะ
เชยชมธรรมชาติเลย แล้วก็เดินตากแดดตั้งนานนะร่มมีให้เดินก็ไม่เดินนะ โอ้ยอันนี้ก็จะเป็นรูปปั้น
มีคนมาวาง
ที่จริงนี่พี่ก็เป็นคนมาวางเหมือนกัน นี่พี่ก็เป็นคนมาวางนะก็นั่นแหละก็
แต่หินนี่หนักประมาณ10 ล้านตันเลย
คือนี่ก็ใช้พลังแห่ง สวรรค์
น่าสวย
ใช่ก็นั่นแหละตามที่เห็นนั่นแหละก็ทั้งหมดนี่ก็พี่เป็นคนทำขึ้น เพื่อให้ประเทศไทยได้มีประวัติศาสตร์โลกเงี้ย <sighs> เหนื่อยว่ะ
ใน
นั่นแหละก็ มีแต่ฝรั่งนะตอนเนี้ยฝรั่ง นี่ก็สวยมากเลยนี่ ตอนนี้เราก็เจอเอลซ่า จะสาบที่นี่เป็นน้ำแข็งหรือเปล่าก็ไม่รู้ บรรยากาศที่นี่ดีมากเลย
เอลซ่าเสกแดดแน่
เฮ้ย เขาก็ถ่ายคลิปเหมือนกันนะโกโป
ไอ้นั่นที่อยากได้
เอาจริงๆนะ ที่นี่อ่ะ เท่าที่เห็นอ่ะจะมีแต่คนใส่กางเกงช้าง ไม่จะฝรั่งหรือคนไทยแต่เราเป็นคนไทยเราใส่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
เราไม่นิยมแฟชั่นไง ก็เลยแบบ ตามนั้นแหละ
ตามมีตามเกิด
เฮ้ย ถ่ายรูปดีกว่า เอาจริงนะ ถ้าเราจะโดดไปฝั่งเนี่ย ได้แต่มันผิดมนุษย์มนาเขา เราก็ต้อง ออกทางที่เขาออกกัน เพราะว่า ยังไง นั่นแหละ พูดมาก
ว่าเราออก
อากาศร้อนว่ะ
เดี๋ยวก็กิ้งไปเสียหนึ่ง
เอาแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการเดินรอบๆแล้วนะครับก็ถือว่าที่นี่ ดีมากเลยนะก็สวยนะครับตาม ประวัติศาสตร์ ของไทยนะครับก็ อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันหยุดที่ดีมากเลยนะครับก็ ประทับใจนะประทับใจในการมาเที่ยวครั้งนี้ก็ จะปิดพูดยังไงดีวะ
สนุกดี
ก็สนุกดีนะครับก็
ได้พักผ่อนเต็มที่
นั่นแหละครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ไปแล้วครับบ๊ายบาย